สวัสดีจ้า อันนี้คือเม็ดผักหวานของเราที่เราเพาะเป็นถั่วงอกแล้วค่ะ นี่จ้ะ เราเอาออกมาแล้ว บางรากก็ยาว บางเม็ดก็รากยาว บางเม็ดก็รากยังไม่ยาวเท่าไหร่จ้ะ 10 วัน นี่จ้ะ มันก็จะเป็นถั่วงอกแบบนี้แหละจ้า ถ้าเราปลูกทันแล้วก็ลงดินไปเลยสบายดี ไม่ต้องเปลืองเงินมาซื้อดินซื้อกระบอก อะไรนะ จอกพลาสติกอีกเนี่ย แก้วพลาสติกอีก ไม่ต้องมาเปลืองเงินซื้อแก้วพลาสติกซื้อดินอีก อันนี้เราปลูกไม่ทันจ้า ปลูกไม่ทัน คราวนี้เราใส่แก้วแบบนี้แล้วเราก็ตัดก้นแก้วแล้วก็เอาลงดินเลยจ้ะ เราไม่ต้องเอาออกจากแก้วนะ ตัดแค่ตรงก้น เปิดตรงก้นแก้วแล้วก็ลงดินเลยจ้ะ แก้วพลาสติก จอกพลาสติก อันนี้คือเม็ดผักหวานที่เราเพาะให้เป็นถั่วงอกแล้วจ้ะ นี่เราก็จะเอาลงแก้วที่เราเตรียมไว้นะจ้าเนี่ย ที่เรือนเพาะชำของเราเองจ้า เราก็มุงสแลนไว้ แบบเป็นร่มรำไรจ้ะ เตรียมไว้แล้วจ้า ถ้าเราลงดินทันเราก็ลงดินไปเลยจ้า พี่สาวเขาพูดเข้ามาเอาน้ำ เตรียมแล้วจ้า เราจะเอาลงจอกพลาสติกแล้วละจ้ะ ขาตั้งกล้องก็ไม่ได้เอามา เอาไว้บ้านน้องสาวนั่น แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะคะ เดี๋ยวพอเราเอาลงแก้วเสร็จ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่จ้า เราเอาลงดินแล้วจ้ะ เอาลงกระป๋องแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราไปพักกินข้าวก่อน เที่ยงแล้ว ยังไม่เสร็จเลยจ้ะ ยังไม่เสร็จเลยจ้า แค่นี้ก่อนนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ช่องยายหลานพาเพลินจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไปละจ้ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ